นี่คือสาวลาวนะครับสวัสดีครับเ่ยาแคมป์ของสปป,ปลาวเี่ยวเดินเหนือไม่เจ้าเดินเหนือ

อันนี้คือบรรยากาศสดๆเลยเด้อเนอ่ยะก็ไปเดินทางเดินหลากหลายครับ

ได้ตับแดงมองรงก่อนเที่จริงกันตั้งซอกอันที่แถวนั้นน่าจะมีต่ว่าบราณซอกรชื่อบงิษงอยู่นั่นห่ะ พานธนีมีบช่างเจี้ยงอ่ะช่างเจี้ยงกิน่นะเออมาแม่เหยนชิ้าพังามเลยข้ามบนขนข้ามข้ามบนขนข้ามโอเค ไปได้ตอนนี้ไปได้ไปได้เงอยู่กรเทพมหานคร ไม่รู้ว่าเธอเห็นกล้องไหม